ภายในก่อน
จับอ่ะ
แล้วก็กระตุ้นไม่ค่อยเหมือนคนอื่นคือเอาเงินพยายามเอาเงินใส่กระเป๋าคนให้มากนะนโยบายเรียนฟรีเบี้ยยังชีพอะไรต่างๆแม้กระทั่ง
ดูมันดิ ดูมันตะกายดิ ไม่เคี้ยวเลยกลืนเลยอ่ะ
เช็ค 2,000 บาทอะไรเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมได้รับ 500 บาท
กระดูกเนี่ยนะ
อืมอันใหญ่ๆตะกี้ลึกลงไปเลยอ่ะ
ทุกเดือน ผมพูด 30 บาทเนี่ยแล้วก็อยู่ในบัญชีทำให้เศรษฐกิจข้างในเนี่ย
อืม ซี่โครงปะ
เออ
มันมีเสถียรภาพมันไม่ดิ่งลง แล้วก็เราก็ยังเดินหน้าทำเรื่องของการค้าระหว่างประเทศคือ ในขณะที่เกิดวิกฤตก็ไม่ได้ไปหยุดนะอาเซียนไม่ได้หยุดอาเซียนทำข้อตกลงกับจีนกับอินเดียกับไทยต่างๆ
ห้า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 
ฮะฮะ
โลกเริ่มฟื้นปั๊บเนี่ยส่งออกก็ขยายตัวได้เร็วมากตอนนี้ก็
ห้า
30 กว่าเปอร์เซ็นต์จะมีปัญหาเรื่องเงินบาทแข็งที่มากระทบบ้าง
ดูมันดูมัน หมดละ
เพราะฉะนั้น ในแง่เศรษฐกิจเนี่ยคนก็มองเห็นนะแล้วก็ตลาดหุ้น นะผมก็ไปพูดกับนักลงทุนที่ ทางตลาดหลักทรัพย์ในการทำงานด้วย
นี่มันไปเอาของใครมามันไม่
ปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีเพิ่มขึ้น
ได้บอกเลยว่าเป็นของโชคชัย
ถ้าคิดเป็นเงิน
นะ
บาท
ไม่มีแล้ว
30% คิดเป็นเงินดอลลาร์ 35% ซึ่งแข็งขึ้นด้วย
หมกหมกไม่มีแล้ว
ก็ถือว่าเป็นตลาดที่
พอละ